สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ FC ครับ มาพบว่าพอกันบรรยากาศแรงๆเนาะวันนี้เนาะ
ฝนตกพรำพรำ
ฝนกระตกอยู่ยังเมื่อยังเว้น ไปว่าป่าขึ้นมานั่งจับป่านี่คอยไปนั่งอยู่หน้าบ้านนี่จับป่ามาปนวางแรงหันตกหลายไหลก็ได้ ที่หลี ป่าลังขึ้นมาจากห้วยหลวงลังขึ้นมายังไง
เออ เออลังกันมาหอดหน้าบ้าน
โอ้ยขึ้นมาวันมันคาถาสังท่องกับพ่อป่าน
คือขี่หากินง่ายแต่
หากินง่าย ลังขึ้นมา อันซุ่มหน้าบ้านยังบ่เท่าใด
เออ
หลังบ้านแห้งคักบ้านนี่
ว่า
มีฮอดสเต็กมีฮอด เนื้อย่งเนื้อย่างมากจังไหนบ่มาแต่บ่แม่นมาแต่ป่า
แม่นวะ เออหลังบ้านน่ะบ่
หลังบ้าน
โอ
มาห้ลังบ้านแห้งมาหลาย
เอามาจังไหนมาหลังบ้าน
หมกนอมงนอไม้หมกปลาซิวมีเบิด
เอา โอ้ยแม่นแล้วตลาด
บ้านติดตลาดนะ
ตลาด เอา
เมื่อนี้เขาสิเอาเรื่องอย่างมาว่าเว้าสู่กันฟังหลายท่านหลายคนถามมานี่เดี๋ยว
ครับ
ให้เว้ากันเด้อเมื่อนี้ไปไทยปูลงอาจารย์สมหวังในเมื่อนี้
แม่นครับผมก็ได้ไปอยู่ นั่งอยู่ข้างหน้าเพิ่นจังสี่เลย
ปูลงอาจารย์สมหวังพอดีข่อยว่าห้วยว่าแม่น8 ปีผมตันหาวบักย่างใหญ่ขนขมชิงลุกหยาบหยาบ
ผมตกใจเลยตอนนั้น ตกใจแล้วอู้ตายตายตายย่านอาจารย์สมหวังเป็นลมมันเห่าครับโคตร
แต่ว่าบัดนี้เนาะ FC หลายท่านหลายคนเพิ่นบอกว่าสิเฮ็ดจังไหนรวมเกศพญานาคน้ำเพิ่นสิต่อเกศพญานาคเอาโชคเอาชัยน้ำเพิ่นมาซั่น
ครับ
คลิปนี้ล่ะคลิปสิลง หมายเลขโทรศัพท์ให้อยู่ดอก เนาะ
หมายเลขโทรศัพท์ของไผ
ของเฮานี่เด้
โอ้ของเฮาเนาะ
โอ้ลงของเฮานี่แหละ
ครับ เอา
เดี๋ยวสิลงให้กระโทรมาถามเฮาอยากห่วมทั้ง
ครับ
อาจารย์ไข่กะห่วม
ครับ
เนาะอยากห่วมทั้ง วัดธุดงค์012ต่อเกศพญานาคนี่ก็ว่ากันไป
ครับ ครับ
ที่สร้างกุฏิห้องน้ำนี่ยังก็ว่ากันไปแล้วแต่ผู้ใดสะดวกจังไดเพราะว่า
ครับผม
เนื่องจากว่าคลิปที่ไทยอาจารย์สมหวังมันเป็นคลิปไลฟ์สด เนาะเขาก็เลยบ่ลงเลขบัญชีบ่ได้
ครับ ครับ
เนาะเพิ่นก็คอมเมนต์ถามมาหลายเด้ โอ้ยอยากต่อเกศพญานาคเอาโชคเอาชัยเหลือเกินว่าซั่นว่า
ผมก็ให้เบอร์โทรมันไปอยู่
บ่
ให้เบอร์โทรไปในคอมเมนต์ครับ
โอ้
ให้เบอร์โทรไปในคอมเมนต์
เอาก็ ให้เบอร์โทรไปตั้งคอมเมนต์
ครับ
แต่ว่าคลิปนี้บัดนี้ คือว่าจังครับแน่พ่อเสีย
อาจารย์ไข่
อาจารย์ไข่เม็ดเดียวนี่ งวดนี้
เพิ่นว่าจังซั่นล่ะเพิ่นว่า สิว่าจังไดสิว่าจัง ก็สิว่าบ่ได้เต็มปากอะนะเพราะว่าเลขบ่ทันออก
โอ้แม่นกันที่ว่าของท่าน ก็ได้ยินข่าวว่าเลขตัวนี้ปล่อยแล้วลงหมายเลขบัญชีเลยเพิ่นวางท่าน
แม่นครับ
ปล่อยแล้วลงหมายเลขบัญชีพร้อมโอนเลย
แม่น
เข้าแน่นอน
ครับ
วางสันนี่หมายถึงบ่แม่นอาจารย์เล่าที่คุ้มเพิ่นว่า
พูดมา
คุ้มเพิ่นว่า
จังซี่
คือคักแน่เถอะ
จังว่าผมได้ยิน ผมยัง FC กำลังกรีดเห็นสองหนุ่มมาออกกล่องกรีดยังไง
FC กำลังเขียน
เอา
FC ลูกไส้ข่อย
ตอนแรกเนี่ย มือแรกที่เขาไปติดตามแนวทางของอาจารย์ไข่เนี่ยเพิ่นเว้าว่าจังซี่เด้
ครับผม เอาลองวาม
งวดนี้นี่ น่าจะมีปัญหาเดียวแค่นี้ล่ะว่าซั่น
ปัญหาที่เพิ่นปล่อยมากกว่าหนาคือว่า
จิ้ง ครับจิ้งจกสองตัวอยู่บน
จิ้งจกสองหาง
จิ้งจกสองตัวอยู่บนคือ
โอ้จิ้งจกสองตัว อยู่บนคือ
ครับ เพิ่นมาบอกว่าจังซี่ล่ะ มานี่พ่อจังไหน ผ่านไปได้คืนหนึ่งหลังจากเขาลงคลิปไป
บ่จิ้งจกมาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
มา
บ่
บ่แม่น เพิ่นโทรมาตาม
บ่
บอกว่าเขามาหาในเด้อถ้าว่างว่าซั่น ครับตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะอาจารย์สิมีธุระไป ให้พาไปนั่นไปนี่บ่คิดว่าเด้อ
คิดในใจ
ครับคิดในใจคิดในใจ บาดนี้พ่อเขาไปฮอดเพิ่นบอกว่า ปู่ภูมิมาว่าซั่น
บู๊ยบาดนี้ มาคักๆเลย
มาคักๆ
หลังจากทุกงวดที่ผ่านมาตึบหันตึบนี่
ครับ
เนาะงวดนี้บ่แม่นตึบมาเลยเห็นเลย
มา ครับ มาในนิมิตมาในฝัน
โอ้มา บ่
แมน มาในฝันว่าซั่นมาแล้วบัดนี้เพิ่นมาเขียนเลขให้คือเก่าว่าซั่น
โอ้มาเขียนเลขให้อีกแล้วงวดนี้ก็ได้
ครับ ตอนแรกว่าสิมีแค่ปัญหาเดียวที่ปล่อยไปล่ะเพิ่นก็บ่อยากปล่อยหลายเนาะเพราะว่ามันสิหลายอย่างเกินไป FC ก็สิจับบ่ถูกจังซี่นะ
ครับ ครับผม
บัดนี้หลังจากปล่อยจิ้งจก2ตัวอยู่เทิงคือไปแล้วผ่านไปคืนเดียวปู่ผู้มาเพิ่นว่า เพิ่นมาเขียนเลขให้ว่าซั่น
มาเขียนเป็นตัวเลขให้เลย
มาเขียนเป็นตัวเลขให้เลย
ครับ
แล้วบัดนี้พระอาจารย์เพิ่นก็เลย ถามมาเว้ากับปู่พูดว่าห่วย แม่นบ่ล่ะปู่ว่าซั่น
อืม
บ่แม่นสิมันสองงวดแล้วดิว่าซั่น
อืม
บ่แม่นสิมาตั๋วละกันเสีย มาตั๋วตาหมู่เพิ่นเสียเงินอยู่นี่บ่ว่าซั่น
FC จอยเบิดแล้วติ
จอยเหมือนเลยบ่ว่าแต่ FC แหละครับแอดมินนี่ล่ะก็จอยคือกันตอนนี้
FC ยังบ่จอยเท่าไหร่แอดมินแฮงจอยหนักเข้าไปแอดมิน
โอ้
โอ้ไปกับจักกี่วางไหนเอ้า
ย ครับมานี่ บ่ว่าซั่น
อืม
วันนี้ลงหมายเลขบัญชีไปเลย
หมายถึงพุ่มเพิ่นว่า
รอเลย บอกพระอาจารย์แมนพุ่มเพิ่นว่า
ลงเลขตัวเลขลงไปแล้วลงหมายเลขบัญชีพร้อมโอนมาได้เฮ็ดได้สร้างแน่นอน
แมน เพิ่นว่าจังซั่นล่ะอันนี้เพิ่นก็บอกอยู่เด้อพระอาจารย์บอกว่าแต่ว่าเป็นแค่ความฝันเด้อจังไดก็ได้ว่าซั่นแต่ว่าเพิ่นมาว่าจังซั่น
บ่ โอ้ ในแง่ผมเลยบัดนี้เด้อ ผมสิวิจัยก่อนเลยต่อก่อนสิโชว์ตัวเลขผมวิจัยก่อนเลย
ฮะ ครับ
เพิ่นบอกว่าเขียนตัวเลขแล้วลงหมายเลขบัญชีเลยเลขอยู่ในหมายเลขบัญชีนั่นล่ะ
โอ้ยหมายเลขบัญชีมัน10ตัวพุ่นนี่
เอา10ตัวเก่าเจ้าตัวทั้งท้ายตัวตัดตัวหน้าตัวหลังสันตัวตัด3ตัวหน้าจับ3ตัวหลังไปสันตัว
แม่นบ่
เออ อย่าตัวกลางอย่าไปเอา ผู้ใดสิซื้อเลขตัวกลางเนาะกันมีแต่ตัวหน้ากับตัวหลังมันเนาะ
เอาไอ FC เบิ่งจักหน่อยเอา
เอา
หมายเลขบัญชีพระอาจารย์น่ะ10ตัวดิเอาเบิ่งดูเอาเบิ่งตัวใดคือ
เอา 10ก็ตัด 3ตัวหน้า3ตัวหลังเนี่ย
ฮะ
402เนี่ยกับ678นี่เด้
ชัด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 บ่ครับฟังมาด้วยชัดบ่เบิ่งไอ้นี่นั่งอยู่ซื่อๆ
ชัดอยู่จ้า ชัดดีอยู่ค่ะ
แคปจอไว้เด้อครับ FC ครับแคปจอไว้ปัญหานี่ผมตีเอง
ตีแตกแล้ววะนี่
ตีแตกไปเลย
โอ้ยเลขอยู่ในนี่ล่ะ
ปันนี้เกี่ยวกันมีตั้งแต่เพื่อนไหนปัญหามาบังๆกันบ่
ครับ
อันนี้ละอันเพื่อนบังไว้นี่ละคอยตีใส่นี่เลย
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าให้ลงหมายเลขบัญชีเลยว่าติ
แน่นเพื่อนไหนไหมลงหมายเลขบัญชีเลยผมเกิดวางสิละ
678 5980402โอ้ย10ตัวจักสิจับจังไหนเนาะเอาตัวหน้าตัวหลังติ
402 402เท่านั้นเลข2ชุด402กับ678
บ้า3ตัวหน้าแล้วก็3ตัวท้ายตี
แมน
แต่ว่า678นี่ก็โอ้งามอยู่ดิ
งามเลข678งามมาก
เลขสเต็ป
ที่แรกข่อยว่าสิบ่ยกตัวอย่างอันนี้ขึ้นมาเว้าดอกพอดีเห็นเจ้าเขียนว่างไว้พอเลี้ยวเบิ่งเอาเลข678แม่นแล้วงวดนี้
งามอยู่678เพราะว่า
แต่ว่ากัน402นี่บ่แม่นดอก420นี่บ่แม่นดอก
เนาะ เพราะว่าอะไร7เม็ดเดียวอาจารย์สมานให้มา
แม่น
7อยู่ข้างหน้า
แม่น
เนี่ย678 7อยู่นี่
แม่น
คิดว่ากะอาจจะเป็นไม่ได้ที่กันครับ
แม่น
แต่ว่า มันมีตัวเลขที่ปูเพิ่นเขียนให้ได้บัตร
มันเขียนให้นี่บ่
ครับนั่นละเพิ่นเขียนให้
นี่บ่
แมน
แม่นบ่
แมนครับ
คือเขียนใส่แผ่นไงแต่เฮ็ดจังไดเจ้าบ่ไล่ลอกไว้บ่
ผมลอกไว้เดี๋ยวดิ
บ่ โอ้นี่บ่
แมนครับ
โอ้โหตัวหนังสือสีแดงกะจังซี่เนี่ยเอาสีแดงเขียนเนี่ยมันค่อยออกหลายงวดที่ผ่านมาบ่เอาสีแดงเขียนเลยบ่ออกเนาะ
นี่ครับ ปูผู้เพิ่นเขียนให้จังซี่เอา
คือบ่มีแปดจักตัวสัน
ลูกศรนี่ก็แม่นบ่นี่
นั่นละตรงที่เพิ่นชี้ให้เบิ่ง
ลูก ไม่เดี๋ยวให้ข่อยหันหน้าใส่ทั้งพี่นะเด้อหันแต่หูใส่กล้องจักบาทในกันเป็นจังซี่
เอา ลองพิจารณาเบิ่งดู
เอา
คือจิ้งจก2ตัวอยู่บนขื่อแม่นบ่นี่เลย แม่นบ่
แม่น
จิ้งจก7เนาะจิ้งจก7 2ตัวครับนี่เลยตรงๆปริศนาอนุบาล
ครับ
คิดว่า2ตัวนี้สิเป็นหลักแต่ว่าไอ้3ตัวนี้มาจังไดมันสิเป็น2ตัวล่างเป็น3ตัวบนสมองคือจังได
กะพินิจพิจารณาเบิ่งแต่ว่าข่อยว่านี่เริ่มสิสับสนเข้านักแล้วมีฮอดลูกศรชี้กลับมาพี่
แมน
นี่ล่ะบาดนี้
มีลูกศรสี่นะครับไอ้ตรงขีดเลข7นี่เป็นลูกศรครับเป็นจังสี่เลยเป็นว่าเขียนจังสี่เลย
79 79
ลูกศรชี้กลับนี่มาหาอันนี้เด้
ลูกศรชี้มาทางนี้ไง
มาหาเลขเก้า
ปกติเกียรมันมีขีดอยู่แล้วล่ะแต่
แมน
แม่
ว่าบัดนี้ขีดทั้งหัวนี่
มันเป็น 79
มันเป็นเจ็ดลูกศรชี้มา
ถ้ามันไม่เป็น79มันก็จะเป็น97
อืม
เป็นลูกศรกลับเด้
ลูกศรยิงไป
เออ ถ้ายิงเนี่ยมีอยู่แค่ตัวนี้
หรือสิเป็นจังซี่
อืม
72ที่เป็นแนวทางล่าง694สิเป็นแนวทางบนเป็นไปได้บ่
อ้าวแล้วเป็นยังเจ็ดที่
เจ็ดสี่มาพี่
ครับ
มีลูกศรสั่น
เจ็ดมีลูกศรสี่มาหาเก้า
ไม่อันนี้คือสมมุติฐานแรก
อ่า
ครับสมมุติฐานที่สอง
เปลี่ยนในกล้องเห็นเบิดสุโตวะที่กล้องนะ
เห็นเมื่อจ้ะเห็นดีค่ะ
เอามาดิ
ง่ายดี
ชัดเจน
สมมุติฐานที่สอง
อืม
ก็คือสองตัวนี้ยั่ง
อืม
แล้วเอา1ใน3ตัวนี้มาใส่เป็นไปได้บ่ นี่คือสมมุติฐานที่สองครับผม
เจ็ดอาจจะเป็น76 79 74
ครับ276 279 274ไปยังเสร็จเป็นไปได้บ่
เย้าสองมุหวมต่อไปว่า
ฮะ
เย้าสองมุหวมต่อเพราะว่าเราบริสีลงนี่น้ำลูกศรน่ะ
เอ้า จิ้งจกสองตัวมันมา72อยู่แล้วนี่
เอาอันนี้ก็เป็นเลขล่างนี่
ฮะ
นี่เป็นเลขล่างนี่
บ่
นี่ดิแต่ว่าอันนี้คือเลขบ้นเพราะว่าสองนี่อยู่ล่างเจ็ดอยู่บน
โอ บ่อันนี้คือสมมติฐานของผมตั้งไปสองสมมติฐานเอาบัดนี้เอาเจ้าลองตั้งสมมติฐานของเจ้าลองดู
ครับ ว่า ไปกับสมมติฐานอธิษฐานคือกัน
<laughs>
เอานี่72นี่คงที่แล้วล่ะ
72คงที่ครับ
72คงที่แต่ว่าสองนี่อยู่ล่างนี่แต่ว่าเจ็ดอยู่บน
ครับ
ซึ่งเจ็ดอยู่บนนี่มีลูกศรสี่กลับมาผมสันนิษฐานว่านี่เนาะ
แมน
น่าจะเป็น79 76หรือ74หรือเปล่า
อืม
ถือขี้เกียมตัวนี้นี่มันสี่มามันเอาหางสี่มาตั้งปีว่านี่ได้เลขสามตัวอยู่นี่ได้มันเอาหางสี่นะสี่แค่ได้ไป
บ่ ขี้ห้างขี้เกียจ
หางขี้เกียม
<laughs> เออก็เป็นไปได้คือกันเนาะ แต่ว่า อาจารย์สมานให้มา7เนาะ
ครับ
อาจารย์สมานมา7 FC ผมคนหนึ่ง
อืม
เลขตัวเดียวเรากับแขนคือกันดิ
บ่
เราว่าบู๊ยงวดนี้6ช่อนกันทุกสูตร
หกนะ
ครับ
กระเจ็ดหกล้นแล้วแล้วก็แว่มานี่แล้วนะ เราสี่มาตั้งหลังอยู่แต่ว่าเราสี่ตรงๆคือ 79เนาะแต่ว่าการเตียวก็คือ76ด้วย74ด้วย
ครับ ครับ ก็เป็นไปได้คือกันเนาะ
แมน
แต่ว่า อาจารย์เพิ่นบอกว่าจังซี่
อืม
อาตมาบ่แปล
อืม
บ่แสดงความคิดเห็นหยังทั้งสิ้น
งวดนี่
แม่นเพราะว่า
อืม
เพิ่นก็คือกันกับหมู่เฮานี่ล่ะ
อืม
แม่นบ่ล่ะ
แมน
ก็อยากให้เพิ่นเพราะฉะนั้นอยากให้เพิ่นแสดงความคิดเห็นเถาะ
อืมเพราะว่าการแสดงความคิดเห็นแล้ว
ครับ
เพิ่นก็อยากแสดงอยู่แต่ว่าอย่าให้เพิ่นแสดงเถอะเนาะ
<laughs> แม่น
อืม
เนาะเพิ่นก็ว่าจังใดก็ให้พากันเตียวรถ
ครับ
แต่ คำเดียวที่ปู่พุ่มเพิ่นบอก ลงหมายเลขบัญชีล่อไปโหลดนี่ล่ะ
เอาหมายเลขปีนหมายเลขบัญชีมาอีกวันนี้เพื่อที่ให้ความสับสนมากขึ้น
<laughs> เอา
เพื่อจะให้สับสนมากขึ้นนะครับ มีหมายเลขบัญชีเข้ามาปนอีกบัดนี้เจ้าสังเกตเห็นว่าเลขหยังตรงกันเนี่ยอยู่หั่น
76 แล้ว
76 ล่ะตรงกันครับ แน่นอน
แมน
76แล้วก็4กับ2
ครับเก่าอยู่พี่
ที่ตรงกันอยู่ในชุดเลขนั่นน่ะ
ครับเก่าอยู่พี่
เก้าว่าเอามาใส่แล้วเพราะว่า
มันอยู่ไกลวะ
นั่นเนาะมันอยู่ไกลโพดเว้ย
ตะวันไกลกันที่สุดนี่แหละ
นี่เด้76แม่นวะ
ใช้ใบนั้นนะเบิ่งรูปใบ
6 7 7 6 6 7
แล้วก็ 402นี่
น้อย
ครับ
นี่เด้ที่มันตรงกันเอามาวิเคราะห์เลขชุดนี้ใส่นี่ใส่กันเพราะว่าเป็นหยังค่อยวางสั่นเพราะว่าอย่าลืมว่าเพิ่นให้เลขแล้วเพิ่นบอกลงหมายเลขบัญชี
ครับ ครับ เพิ่นบอกให้พระอาจารย์นะลงมาในเลขของที่พระอาจารย์ไปเลย
นั่นละปูพุ่มน่ะ
ครับแมน
คันลงหมายเลขบัญชีนี่เตรียมเฮ็ดเตรียมสร้างเลยเพิ่นวางสั่น
เป็นไปได้เนาะ
เป็นไปได้
โอ้ยแต่ว่าผมก็ขึ้นยากแค่เนาะงวดนี้เนาะ ไงลังมาสองงวดแล้วแหม
เอาไงอีกก็ได้ มันมีโอกาสที่ไงอีกอยู่ก็ได้นะ
แม่นบ่
อีหยังก็
โอ้ยอย่าให้ไงสามงวดต่อไป เนาะ
บางงวดว่าตามสิโอ้ยดิโอ้ยหน่อดิ
มันเป็นจังซั่น
บางงวดสิบ่ตามนี่โอ้ยโหลดดิ
บ่ไงลังกับบ่ไงลังธรรมดาเนาะ ไงแบบหัวนอกพร้อมนี่เดี๋ยวนี้
ผู้แปดศอกคนที่หาหัวขวัญนี่ ย่ายหาย
โอ้เดี๋ยวเว้าถึงผู้แปดศอกเบิ่ง
นะ เลขมันเข้าโค้งกันนี่
เว้าถึงผู้แปดศอกเด้อบาทนี้เด้อ ผู้แปดศอกมีอย่างนะ
ผู้แปดศอก มีสี
มีเก้าซีมันบ่
แม่นมีเก้าสี
ผู้แปดศอกมีเก้าซี ที่มาเข้ากันเนาะ
แม่นนั่นล่ะ
นี่มีเก้าซี เพราะว่าเทวดามาเก้า
แม่น นางฟ้ามาสี่
นางฟ้ามาสี่
แม่น
แต่ว่าในส่วนปูแปดศอกอะล่อวัน
วันบวงสรวงใกล้มือ
ครับวันบวงสรวงกำหนดการใกล้มือ
วันที่สรุปให้วันต่อไป
ว่าเลขสามตัวของปูแปดศอกเป็นตัวไหน
เป็นจังไรเนาะ
ครับ
แต่ข่อยมักเสียงหัวแหละล่ะผู้แปดศอก ข่อยมักเสียงหัวปูแปดศอกแล้วโอ้หัวได้สะใจอีหลี
โอ้ ตอนที่เพิ่นเว้านี่เพิ่นเว้าค่อยๆดิแต่ว่าตอนหัวเพิ่นก็หัวดังคักแต่เห็นดิ
แม่น
เนาะ
ข่อยโอ้ข่อยฟังข่อยขนคิงลุกหยาบเลยนี่เจ้าข่อยย่างหนีนะโอ้ข่อยขนคิงลุก
ผมก็โอ้พูดแล้ว <laughs> เสียงเพิ่น
อ่ะจะมาสรุปมาอย่างนี้นี่
เอา อ่ะสรุปเนาะแล้วแต่ ในส่วนของอาจารย์ไข่เนาะ
เอา ก็สรุปให้ครับพ่อพี่น้องในส่วนของตัวเลขอาจารย์ไข่
ครับผม
แล้วก็ตัวเลขปูแปดศอกกันไปอยากซื้อไปซื้อน้ำปูอุดรบัดนี้ปูวัดป่าอุดร
ผู้วัดป่าอุดรบ่
ผมตามหลายสำนักบ่เนาะจักสิว่างเลยอ้าวกับผู้ใดมักสำนักใดก็เรียกเอาเด้อพ่อพี่น้องอันนี้ก็เว้าหัวนัวมวนกันไปอันนี้ก็บ่ได้ลบหลู่ดูหมิ่นพุ่มแต่อย่างใดอันนี้เฮาก็เว้าตามสไตล์เฮาล่ะ
ครับ ครับ
เว้าเฮฮาไปสนุกเฮฮาไปอันนี้คือสไตล์ของ ทางทีมงานบุญพารวยสิเป็นจังซี่พ่อพี่น้องท่านใดก็ซีเรียสก็ อดสมอดสาเบิ่งให้จบก็แล้วกัน
ครับ
เพราะว่าคันเฮาสิไปเน้นเรื่องตัวเลขแล้วมันสิเครียดครับพ่อพี่น้องครับ
มันสิเครียดเนาะ
มันจะเครียดมากเพราะฉะนั้นเฮาก็เว้าหัวโน้มมันกันไปน้ำแน่ ก็ให้จับใจความเอา
ครับ
เนาะ
สำหรับอาจารย์ไข่เนาะก็ให้ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะ
ครับผม
มีความคิดเห็นอย่างไรก็ซอยกันคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมา
ครับ
เนาะครับสำหรับแนวทางตัวเลขครับ
ครับ
ในส่วนของพระอาจารย์เพิ่น หลังจากนี้เพิ่นไม่ได้บอกหรือว่าให้เข้าไปนั่นจังสันจังสี่
ครับ
บ่มีเด้เพิ่นให้มีแค่นี้
มีแค่นี้
ครับ
มา อันพุ่มมาอีกมืออนกับที่โทรมาอีกกับว่าจักแล้วเนาะพุ่มเพิ่นพุ่มมาเนาะ
เอากันนะปัจจุบันนะครับณปัจจุบันมีซัมนี่ครับ
เพิ่นวางสั่นบ่น่าเพิ่นเว้าของสิดิบ่น่าสิมีอีกดอก
ครับแมน
เพิ่นวางสั่นเพิ่นบอกว่าบ่มีอีกดอกเพิ่นบ่ได้เน้น
ครับ
บ่น่าเพิ่นวางสิบ่น่าสิมีอีกดอก
มันน่าจะมีอีกดอก
แต่ว่าพุ่มมาเนี่ยเพิ่นก็ย่าน FC เฮาตกข่าว
ครับ
ย่าน FC ตามบ่ทันนะตามบ่ทันกระแสเพิ่นก็เฝ้าเอิ้น
แมน ครับ
YouTube เข้าไปถ่ายมันเปลี่ยนจังซี่แล้วเพิ่นก็บ่อยากให้พลาดดอก
ครับ ให้บอกสู่ฟังผู้
อยาก
<coughs> พุ่มบอกมาจังไดเพิ่นก็บอกมาจังสั้น
เห็นแล้ว ครับ
ครับผม
ฉะนั้นการ ทางช่องการนำเสนอเป็นแนวทางให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็สิ ลงเบอร์โทรผมไว้ถ้าเทียบผู้ใด อยาก ร่วม
ผมเห็นร่วมสั่ง
ร่วมเรียนร่วมสร้างในส่วนใด
เนาะครับเนาะ ครับ
บ่ว่าสิเจ้าภาพเมื่อนี้เจ้าภาพผลไม้โทรมาเด้
ครับ
จากประเทศนอกผลไม้ว่าเดี๋ยวหนูขอเป็นเจ้าภาพผลไม้
ครับ
ทางปู่ธุดงค์012หรือว่าปู่แปดศอกเนี่ย
ครับ
ปู่แปดศอกนี่หนูที่เป็นเจ้าภาพให้ที่ใส่งบประมาณเท่าใดในส่วน บายสีอย่างต่างๆนั่นนะ
ครับ
เราสิเป็นผลไม้แต่ผู้ใดสิเป็นบายสีเพราะว่าบายสียังบ่มีเนาะอันนี้ก็กิ่งกลางมาหาทั้ง
ครับ
ทีมงานบุญพารวยได้ทุกช่องทุกคน
ครับ
บ่ว่าจะเป็นทั้ง อาจารย์ไข่ไม่เดียว
ครับ
ตอนนี้เพิ่นก็ว่าเฮ็ดกุฏิเรียบร้อยแล้ว บ่แม่น
ยัง
เติมแต่งเติมกุฏิเรียบร้อยแต่ว่ายังไม่จ่ายค่าแรงช่าง
ครับ
ว่างท่านบ่
กับแมนกับเหลือ กระจกครับ
เดี๋ยวกระจก
แมนไอ้ฟ้า ยังไงล่ะฟ้าเชลาบ่ฟ้าเชลาที่แปะทั้งข้างน่ะแล้วครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็เหลือแต่ค่าแรงสร้างกับไอ้กระจกครับกระจกหน้าต่าง
ครับผม โอ
ค้รับ
ครับผม แต่ว่าในส่วนของปู่อุดรนี่ มืออื่นนี่ดิเมื่อเช้าสิบอกว่า ปัญหาที่เราค่าไว้เนี่ย ที่เฮาไปเนี่ยปัญหาที่เฮาค่าไว้เนี่ยสิเป็นตัวใด
ครับ ครับ มื้อ
มื้ออื่นนี่สิเฉลย
มื้อเช้าบ่
มื้อเช้าสิเฉลย
เอ้า
ว่าเลข19ที่เราไปล่าสุดนี่มายังไง
ครับ
1991นี่มายังไง
เพราะว่า รอบที่แล้วเพิ่นบ่บอกเพิ่นเขียนไว้
ครับ
19ล่างมันบ่
ครับ
แต่ว่าไม่บอกที่มาที่ไปว่า19มาจากไหน
ครับผม ถ้าหลังวันพระว่าซั่นนี่มื้อนี้วันพระนี่มื้อแลงนี่ก็นอนนี่
ครับ ครับ ครับมื้อนี้วันพระ ครับ
นอนแล้วมื้อเช้าก็สิบอก3ตัวพร้อมแล้วก็สิบอกเฉลยว่า91มาจังไดพร้อม
อืม ครับเอาเฮาสิบ่ได้เดินทางไปบ่ซั่น
ต้องได้เดินตะ
อ๋อบ่
แต่บ่เดินดอกสิขับรถไป
เออขับรถซะขับรถซะอย่าเดินดอก
ขับรถไปอย่าให้ย่างต่อไกลเอาให้ เนาะ
ครับ
เอาฉะนั้นแล้วก็ในส่วนทุกวัดว่าอารามที่เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างอยู่นี่ก็ได้
ครับ
ติดต่อจากทางอาจารย์โดยตรงหรือว่าติดต่อมาทางแอดมินก็ได้FC ทุกท่านก็ได้ทั้งปู่อุดรเพิ่นก็อยากเทคอนกรีต
ครับ
รอบศาลาหรือว่า
รอบสัตว์รอบกุฏิ
รอบโบสถ์รอบโบสถ์
รอบโบสถ์ค่ะ
โบสถ์บ่โบสถ์หรือกุฏิ
โบสถ์
โบสถ์
รอบอุโบสถ
โบสถ์เนาะ รอบอุโบสถ
ค่ะ
เพื่อที่ให้เวลาคนไปเวียนท่องเวียนเทียนอหย่างสิได้ง่ายขึ้น
ครับ
เนาะฮะอาซ้ำนี่ตัวเฮาก็เว้าหลายแล้วล่ะเนาะ ว่าเพื่อนตัวเลขก็เอาไปพินิจพิจารณาเบิ่ง
ครับมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาครับผม
ครับ คอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับก็อย่าไปซีเรียสเบิ่งคลิปของทางช่องทีมงานเฮานี่ก็อย่าไปซีเรียสครับเฮาก็พยายามสิหาอีหยังมาเว้าให้ตลกขบขันแหน่ให้พ่อพี่น้องบ่ได้เครียดหลาย
ครับ
เพราะว่าเบิ่งก็เพลิดเพลินไป
ครับ
เนาะ ฮะคลิปนี้ก็
ใส่ซ้ำนี่ครับผมครับผม
ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชมครับคลิปหน้าพบกันไหมครับ
ขอบคุณคร
สวัสดีครั
ั
บ
บ